ท่านผู้โดยสารคะ อีกสักครู่จะมีการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน กรุณาชมการสาธิตจากพนักงานต้อนรับที่อยู่ใกล้ท่านที่สุด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดนะครับ ว่ามื้อนี้ไทพี่น้องทางขอนแก่น ทางอยุธยา อยากกินปิ้งหนู หนูอบโอ่งนำพ่อใหญ่หวาดว่าซั่น <laughs> กันมันก็พอได้ปิ้งอยู่ดอก แต่ว่าอบโอ่งนี่ก็ใช้เวลาจักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ว่ามาฮอดมาถึงกัน หม่องสำคัญก็มาถึงกันนี่ละ มันดี มาแต่อยุธยา มาแต่ขอนแก่น ก็สินั่งแนมเบิ่งอยู่หนทางเลี้ยวเข้ามานี่ละ เดี๋ยวนี้ฮอดไสละบุ ผู้ว่าสิมาก็ได้ อันแน่ พอแต่เว้าก็มาฮอดพอดี เข้ามาแล้ว พ่อใหญ่รักไทเกอร์ โอ้โห พาลูกพาหลานมา มาจักชีวิตน้อมื้อนี้น้อ มาฮอดมาถึงอีหลีละ บ้านเล็กในป่าใหญ่ เข้ามา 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 หาหม่องจอดได้เลย หวัดดีครับ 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 หวัดดีทุกคนครับ อ้าว บ่ผิดหวังแน่นอน บ่ผิดหวังแน่นอน ได้กินแท้ๆ ปิ้งหนูนี่ <laughs> หนูซุมนี่ ทีแรกก็ขนหลายอยู่เด้ <laughs> มันหนูพุกเนาะ มันขนหลายอยู่ คันลกออกแล้วมันก็บ่มีขนคือว่านั่นล่ะ หนูโหลน หนูแผงนะ บ่มีขน บ่ผิดหวังแน่นอน รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน อ้าว ย่างหนู ปิ้งหนู โอ้ บ่ว่าแต่ข้าวใหม่ปลามันเด้อ ข้าวใหม่หนูก็มันคือกัน <laughs> ยามหนาวมันก็มันคือว่านั่นล่ะเนาะ หนูก็ได้ เพราะว่าก็หนูซีพีพุ้นเด้นี่ บ่แม่นหนูธรรมดา คันหนูธรรมดาแล้วก็อยู่นำโพนนำคันแท ก็รสชาติก็สิคือๆ กันนั่นแหละเนาะครับ สำหรับหนูก็ได้เป็นสัตว์ที่อาหารจานเด็ดคือกัน สำหรับหนูนาจ่าเท่งนี่เนาะครับเนาะ แน่นอน อ้าว มา มา ล้อมเข้ามา ตีวงเข้ามา บัดนี้ละ สิได้กินกัน มา มา เอฟซีก็ได้ มากินนำพ่อใหญ่หวาด กินนำพ่อใหญ่รักไทเกอร์ ปิ้งหนู โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้อ แซ่บแท้ๆ มันแท้ๆ ปิ้งหนูนี่ก็ได้ มีฮอดเทิงปิ้งเทิงอ่อม หลายๆ แนว หลายๆ อย่าง อาหารจานเด็ด อาหารสำปีสำหรับบ้านเล็กในป่าใหญ่ สิได้กินกัน ล้อมเข้ามา ล้อมเข้ามา ตั้งวงเข้ามา อันนี้ณดล หลานพ่อใหญ่รักไทเกอร์ พ่อใหญ่รักไทเกอร์บอกหลานว่า เอากิน กินให้อิ่มให้เต็ม กินแล้วฮู้ เห็นฮูแล้วให้แหย่ เห็นอันแม่แล้วบอกพ่อไวๆ ว่าซั่น พ่อใหญ่ลาวว่าเห็นอีหยังแม่เนาะ คือสิบอกพ่อไวแท้ <laughs> คันเห็นก็จั่งบอกเด้อ <laughs> กินแล้วฮู้ เห็นฮูแล้วให้แหย่ เห็นแม่แล้วบอกพ่อไวๆ ว่าซั่น
ขยับหาพี่จิ๊บนู่น
กินข้าวงาย
ป้ากับลุง
ก่อนสิปฏิบัติการ มื้อนี้ไทขอนแก่นมาเยี่ยมพ่อใหญ่หวาด สิได้พาไทขอนแก่นตีข้าว <laughs> ตีข้าวใหม่ไปกี่ข้าวกี่กิน ทาไข่ เพราะว่าข้าวใหม่นี่ก็คือว่านั่นล่ะเนาะ ปีละเทื่อ คันบ่แม่นพอปีก็บ่ได้กินข้าวใหม่ก็ได้ ข้าวใหม่นี่มันก็สิหอน สิหอม สิอ่อน ก็กินง่ายกว่าข้าวเก่า สำหรับข้าวใหม่ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของไทนาเฮานี่ละ ข้าวใหม่ปลามัน ปลาก็มัน ปลาก็มัน
ส้มตำแซ่บๆ
เบิ่งดูมันมันอีหลีบ่ปลานี่
น้ำปลาแซ่บ
โอ้ ปลานี่ก็ไทขอนแก่นไปหาปลาขอนมื้อเช้านี่ได้มา บ่มีผู้ใดได้กินนำ มา มา มากินนำกัน มากินนำกัน
ไทขอนแก่นได้กินมาให้
ไทขอนแก่นได้ปลาขอนมาให้
นี่ของคุณลุง
เป็นจั่งใดน้อ แซ่บบ่ ก็คือว่านั่นล่ะเนาะครับ กินเอาบรรยากาศ กินเอาธรรมชาติมันนะครับ เพราะว่าก็ธรรมชาติแบบนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ ก็คือคันเฮาหากินแบบนี้ก็กินอยู่ในเมืองในตลาดก็ได้กินเรื่อยอยู่ ได้เห็นเรื่อยอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ในโคกในป่านี่ ในบ้านเล็กในป่าใหญ่นี่ก็บ่ค่อยเห็นนะครับเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อ <laughs> ไทพี่น้องทางขอนแก่นก็ได้นะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็สิขอโค้งขออวยลงซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอสวัสดีครับ